ครับ
สวัสดีครับพวกเรามาจากนักแสดงซีรีส์เรื่องแค่ที่แกงครับผม
ครับผมผมซีเดชชาติครับ
ผมคีนสุวิจักรครับผม
อ่าค่ะวันนี้มาร่วมงานคมชัดลึกอวอร์ดปีที่ยี่สิบแล้วครับค่ะเป็นไงบ้างครับ
โอ้ย
ครับดีใจครับครั้งนี้เป็นครั้งแรกครับ ตอนแรกเดินลงบันไดเลื่อนมาเราแบบเห็นในคลิปไงเราไม่เคยเดินลง
ค่ะ
เออวันนี้ได้เดินลงแล้ว แบบเฮียโคตรเท่อะไรเงี้ย
เป็นไงบ้างครับ <laughs> แต่เราเท่เลยนะเราลงมาแล้วเท่
แล้วเราเราไม่เราเห็นในคลิปไง
เออ
แบบโอ้เหี้ยโคตรเท่เลยพี่
เออ แล้วยังไงครับคลีนเท่เท่ไหมพี่ซีเท่ไหม
เท่
เราเราเรา
เท่ครับก็คือตื่นเต้นมากที่แบบว่ามาร่วมงานเดินพรมแดงของคมชัดลึกครั้งที่ ยี่สิบ นี้แล้วก็ตื่นเต้นมากครับมีคนเยอะมากเลยตอนเดินลงมาแอบเกรงเล็กน้อยเพราะแบบว่ามองไปทางไหนดีนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็ผ่านมาด้วยดีครับผม
เออ
นี่เพราะว่าพี่เขาเท่
ครับ
โอ้พี่เอาเท่ครับมองพี่เขาอย่างเดียวเลยแบบเฮ้ยคนนี้มันหล่อขนาดแบบว่าเดินลงมายังแบบ
เท่ ไม่
เออ
หล่อลากดินขนาดนี้นะ
ครับแต่จริงๆแอบตื่นเต้นฮะเพราะว่าคนเยอะมากแบบลงมาแบบกรี๊ดกระหน่ำเลย
นี
ไม่รู้ก่รี๊ดใครฮะ
เอานี่แหละที่เราสองคนนี่แหละเออเราสองคนเรา
จริงเหรอโอ้ขอบคุณครับ ไม่รู้อาจจะกรี๊ดด้านหลังก็ได้ฮะด้านหลังเป็น LYKN ฮะ
เออ
ถ้าเข้ามาชิงด้วยเออ
เรามาเราไปเราไว้ก่อนเราเป็นเราไว้ก่อน
เออ ครับขอบคุณที่กรี๊ดให้นะฮะ
เออ
ไม่รู้กรี๊ดให้ผมหรือเปล่า
อ่ะอันนี้เราเราสองคนมาได้ได้ซีรีส์แค่ที่แกงใช่ไหมอ่ะตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับกำลังหวานเลยนี่ตอนเนี้ย
ใช่ครับ ใช่
หวานหวานละมุนฮะกำลังหวานละมุน
ตอนนี้ก็ ใช่ ตอนตอนนี้เป็น อี พี ที่แปดแล้วเป็นแฟนกันแล้ว
อ่าเป็นยังไงบ้างครับอ่าแฟนๆเขาแบบ ในแฮชแท็กเป็นยังไงกันบ้าง
อ๋อในแฮชแท็กเราก็ดูแบบแฟนๆดูดู happy ดูสนุกแล้วก็แบบว่าดูดูดู
ครับผม แฟนๆแบบก็ชมว่าหวาน
หวานดูแล้วดูมีความสุขจังเลยน่ารักจังเลยฟินอะไรอย่างเงี้ยเราเห็นเราก็ตุ้มตุ้มนะฮะเราเห็นเราก็แบบว่า
เออ
แล้วแฟนๆเขาบอกว่าแบบจบบริบูรณ์แล้วนะเขากลัวว่าจะขมละ
เออ
อ๋อ
เขาให้จบตรงนี้ละ
ใช่เห็นอยู่
บอกว่าไม่เป็นไรครับถึงแม้มีผมก็ต้องมีหวานปลายไหมอะไรอย่างเงี้ย
เรายังไง อ่านี่
เออ
แปลว่ามันจะต้องมีอะไรที่มันจะแบบทำให้แบบมีความแบบเปลี่ยนไป
อ่ะไม่รู้รอดูกันต่อดีกว่า
อ่ะไม่รู้อ่ะตกลงใช่หรือไม่รู้
ไม่ได้เดี๋ยวหลุด spoil ฮะ
อ่า
ใช่ครับยิ่งหลุดง่ายๆอยู่
อ่าแต่แบบแฟนๆก็ต้องติดตามเนาะ
ครับ
อ่าแล้วตอนเนี้ยแบบอ่าเราสองคนเนี่ยแบบว่าได้ไปงานด้วยกันบ่อยๆขึ้นแล้วอย่างเงี้ยอย่างตื่นเต้น่
อ่าใช
โอ้ตอนนี้ก็รู้สึกว่าไม่ค่อยตื่นเต้นละเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราเริ่มเริ่มพอเป็นงานละเริ่มแบบว่าพอเข้าใจใช่
ครับ ใช่ก็รู้สึกว่าเออเรารู้สึกว่าตัวเองเริ่มพัฒนามากขึ้น
นี
อ่าใช่
่ แล้วเราเท่ด้วยวันนี้เราเท่
ครับ
เราเท่ครับเราเท่
<laughs> วันนี้เราเท่
ชมเขาเยอะๆนะครับแฮชแท็กวันนี้คือ พี่ซีคนเท่อ่
นี
ครับเดี๋ยว่
า
อ่า
วันนี้ไปตามดูใน TikTok ฮะ
อ่าไปรอเลยเอออ่ารอเลย
เจอเราหรือเปล่าเจอตัวเองหรือเปล่า ชอบไปนอนดูเล่นฮะพอออกงานแล้วเจอตัวเองใน
นี่
TikTok แล้วมียิ้มมีอารมณ์ดีใช่
เราเตรียมเนาะเราเตรียมแล้วเราเราเราเตรียมแล้วนะเราเตรียม
เออ
เตรียมเตรียมดูเขาเลยครับพี่ซีคนเท่
รอแล้ว อ่าอันนี้ล่าสุดเราเพิ่งกลับมาจาก outing เป็นไง
อ
ครับผม
บ้างครับ
่า enjoy ครับเป็นครั้งแรกครับผมก็ จริง ๆ ไม่ได้ไม่ได้สร้างตำนานอะไรมากครับเพราะว่าเราก็ยังเป็นตัวเล็กอยู่อะไรเงี้ยใช่เราแบบขอเริ่มเก็บประสบการณ์ดีกว่าใช่เดี๋ยวแบบเราไปเฉิดฉายทีเดียว
อ่
มีเรา
อาแต่ว่าจริง
า
ๆ ก็ enjoy ฮะได้ไปทำความรู้จักเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับผม
แล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ผมก็นั่งคุมครับ นั่งดูเขาจะกลัวเขาจะแบบ ไปตอนไหนผมก็นั่งดูดูเพื่อนๆดูทุกคนอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็สนุกดีครับ ทุกคนดู enjoy กับงานปาร์ตี้
เราจะเห็นเห็นในคลิปนะพี่เตถ่ายนะ
อันนั้นเขาเรียก
คลิปก็คือจะ
เออ
เป็นช่วง
ล่วงก็ไม่ล่วงแต่ก็จะอยู่
นั่งหงอยมากในคลิปอะ
มันเป็นเรื่องมันเป็นช่วงที่แบบว่าเราเราอ่ะอยากเข้าไปนอนแล้วอะไรเงี้ยแต่คือเรากลัวผี
อ่า อ่า
เราคือเรารอซีว่าเอ้ยซีเมื่อไหร่จะ
อ่า
กลับห้องเป็นเพื่อนอะไรเงี้ยเราก็ลองโทรเราก็ถามทุกคนที่อยู่นั้น ไม่มีใครกลับเราเลย ไม่กลัวแล้วง่วงนอนแล้วก็กลับไปนอนก่อน
เขาสนุกกันอยู่ไงตอนแรกตอนแรกก็บอกว่าเออเดี๋ยวไปนอนกับเออน้องคนนี้นะ
ใช่ใช่ตอนนั้น อ่า
น้องบอกไม่ไม่ปาร์ตีสรุป
น้องหลับไปก่อนแล้ว
ลงมาแล้ว
เออน้องไปแล้ว
น้องคนนั้นชื่อน้องมิก
น้องเมย์บอกแก๊งเด็กอนามัยเหรอเรานอนเร็วอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่
เออ
เรายังเด็กอยู่ไง
โทรหามิกสายไม่รับแล้ว
อืมแต่ผมก็สนุกสนุกไงครับใช่แบบ
ใช่
จอยๆใช่ไหม
นานๆไปครั้งทีครับเป็นการผ่อนคลาย
ใช่ครับ
ก็แบบถือว่าได้ไปรู้จักกับเพื่อนๆ
อ่า
อา
แล้วก็รุ่นทั้ง
เพื่อนพี่ๆใหม่
ใช่ๆใช่ครับ
รุ่นพี่รุ่นน้องด้วยในค่ายเนาะ
ใช่ครับใช่ใช่ครับ
แล้วแบบมีใครที่แบบเหนือความคาดหมายไหมแบบก่อนหน้านี้เรารู้จักเขาเราก็ว่าเขาน่าจะแบบนี้เอ๊ะพอไปเอ๊ะไม่ใช่อย่างที่เราคิดมีไหม
ไม่ใช่อย่างที่เราคิดเหรอ
พี่บุ๊ก
หรือเกินคาดเกินคาดไปเลย
อาใช่เจอ เจอพี่บุ๊คครับ
อ่าพี่บุ๊กยังไงบ้างครับอ่ะ
พี่บุ๊คอยู่ดีๆก็ไปเต้น
อ่า
เออแล้วแบบหวัดดีน้องซีอะไรเงี้ยเออ
อ่า
แบบอยู่ดี alert เฉยเลยแบบเอ่อตอนอยู่ในกองก็แบบเออหวัดดีครับหวัดดีครับหวัดดี
เออใช่
อ่าเขาเขาเป็นพี่โชนคน
ครับน้องซี เขา
มัน
เท่เนาะ
ก็จะแบบ
พี่ตัวคนที่
ใช่ไหม
เขาก็จะแบบ introvert หน่อย
อ่า
เป็นมีความเป็นพี่แต่ว่าวันนั้นคือเหมือนเขา alert ผิดปกติเขาไปเต้นเดี๋ยวก็ไปนอนกับพื้นอะไรเงี้ย
ของผมก็คือ เล่นน้ำพี่บุ๊กพี่บุ๊กเล่นเป็นบาสเป็นทีมบอลนะพี่บุ๊กอยู่ดีคึกอะไรรู้กำลังยิงพี่บุ๊กจับแป้นผิดมันก็ขำผมก็นั่งงงนั่งขำกันเลยเออพี่บุ๊กชอบชอบอะไรเงี้ย
อ่า อ่าถือว่าแบบอ่าเราก็ได้รู้อีกมุมหนึ่งของพี่บุ๊กเนาะว่าแบบอ่านอกจากเขาจะแบบนิ่งๆ
ใช่ ใช่ใช่
ครับ
ละ
เฮฮาใช่ใช่
แล้วมีใครอีกไหมครับที่เราแบบ
มีใครอีกไหม
มันมีใครอีกไหม
ที่สุดๆซีอึ้งเลโก้ไหม
ครับ ไม่อึ้งเคยเห็นแล้ว
เคยเห็นแล้วใช่ไหม
อ่าถือว่าปกติ
เออ จริงเหรอเหมือน
ปกติ
เหมือนเรามาขายเขาเลยอะแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ
เป็นทางของเขาเป็นแบบ
เออ
ใช่เลยตรงนี้
ใช่
ก็เหมือนเออเออช่างมันเถอะครับช่างมันเถอะครับ
ก็แบบปาร์ตี้อะเนาะเต้นเต้น
เออปาร์ตี
ใช่ก็
เขาก็เป็น
ครับ
เต้นเต้นจอยจอยใช
สายนี้อยู่แล้ว
ครับค่รับ
ค่ะแต่เราสองคนก็แบบอ่ะนิดหน่อยพอแบบมีตำนานนิดหน่อย
นิดหน่อยพอพอจิบจิบใช่พี่เห็นผมขอแก้ข่าวพี่เห็นพี่เตถ่ายมันกำลัง
ใช่ๆๆ
อ่ะ
ช่วงพักอยู่เพิ่งแบบเพิ่งเต้นเสร็จแล้วก็มานั่งพักเหนื่อยอะไรเฉยสภาพเลย
อ่ะแก้ข่าวแก้ข่าว อ่าอ่า ผมแค่จะล่วงแล้ว
แต่แค่แค่ประคองไว้อยู่
เออ
ใช
โอ่เคก็คือถือ ว่าแบบเป็นปีที่แบบเราได้ลองแบบไปเนาะแต่เวลาอาจจะน้อยไปนิดเนาะแบบมีแค่แบบ
อืมใช่ใช่
คืนเดียว
แบบไปปุ๊บก็อีกวันก็กลับแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่
เก็บไว้ปีหน้าเนาะ
ครับต้องรอดูปีหน้าว่ามันจะเยอะไหม
เออแล้วก็เราก็เนี่ยอ่าเพิ่งล่าสุดเพิ่งปล่อยเพลงอีกเพลงนึงใช่
อ๋อ
อ๋อ
ไหมที่
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ซีรีส์
เป็นเพลงคู่ของเราเพลงแรกสองเราสองคน
นี่
ครับผม
ครับเพลงมีชื่อว่า
พี่อยากแกงฮะ
นั่นครับผม
อ่ามันเป็นยังไงครับเพลงนี้
เพลงเป็นเพลงน่ารัก
เออใช่เป็นเพลงแบบที่ผมครุ่นฝึกซ้อมมาสักพักใช่เพราะว่าผมไม่กล้าร้องเพลงให้คนอื่นฟังแต่ว่าพอได้ไปออกงานมากขึ้นเราก็แบบเริ่มกล้าร้องแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่เอ่อช่วงนั้นที่อัดเพลงก็คือแบบเรายังเขินในการร้องเพลงอยู่เพราะเราไม่ค่อยร้องเพลงให้ใครฟังอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ฝึกกับคีนคีนก็สอนผมว่าเออท่อนนี้ร้องประมาณนี้นะอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ไปเรียนมาบ้างก็แบบพออัดก็รู้สึกเออ
เขา แต่เขาฝึกหนักมากเลยนะครับจริงๆฝึกหนักมาก
โอเค ครับขอบคุณครับ
เขาแบบว่า อะไรทำการบ้านอะแบบ
อาใช่
ได้ได้เนื้ออะไรปุ๊บก็แบบว่านั่งลองร้องเลยแบบว่าร้องตลอดเวลามีช่วงหนึ่งแบบ
เออ เราเรากลัวเพลงมันออกมาไม่ดีครับใช่
ช่วงไหน เอ็ม วี อะครับโหเออเออเออไม่ใช่ไม่รู้ไม่ได้เห็นร้องอย่างนี้ทั้งวันเลยครับ
เออ
แต่ก็ถือว่าพอออกมาแล้วเนาะเราก็แบบนะถือว่าหายเหนื่อยเนาะคุ้มค่าที่เราแบบ
เออครับ
อ่าใช่แล้ว
ตั้งใจใช่ไหม
happy กับผลงานครับ
ก็มีคนชมอยู่
ติดใจไหมติดใจหรือยังใจไหมเออร้องเพลงเออร้องเพลงติดใจการร้องเพลงไหม
เพลงอะติดใจเพลง ก็เริ่มติดใจขึ้นใช่เริ่มแบบเอออยากรู้สึกว่าเอออยากร้องเริ่มเริ่มแบบปกติขึ้นเวทีก็จะแบบเออเขินๆในร้องแต่แบบช่วงนี้แบบเริ่ม enjoy แล้วใช่ครับ
เพราะว่าแบบอาคีนนี่ไม่ต้องห่วงอยู่แล้วเรา
ครับ
อา
สบายเราชิ
ใช่
enjoy ครับผมก็ชอบ
ลๆอยู่แล้วเออ
ผมชอบเพลงนี้มากครับเป็นเพลงที่ผมแบบว่าเกือบหลุดละเลย
ไอ้ไอ้ไอ้
ไอ้
ไอ้ไอ้รุนไรหรือเปล่ารุนไรหรือเปล่า
มันเป็น เป็นเพลงเพลงหนึ่งที่ผมชอบในซีรีส์เรื่องนี้ครับ
อ่าโอเคก็แบบอ่าถือว่าแบบว่าฝากแฟนๆเลยแล้วกันค่ะฝากทั้งซีรีส์เราเพลงแล้วก็งานที่จะมีหลังจากนี้ด้วย
ครับ ครับผม
ก็ขอฝากซีรีส์เรื่องแค่ที่แกงนะครับผมแล้วก็เพลงที่อยากแกงของเราทั้งสองคนที่เพิ่งออกมาด้วยครับ
ครับผมก็อย่าลืมนะครับฝนตกอย่างงี้นะครับก็ไม่ได้ออกจากบ้านไปไหนครับดูแค่ที่แกงทุกวันอาทิตย์นะครับฝนชอบตกทุกวันอาทิตย์ด้วยใช่สองทุ่มครึ่งครับผมก็จริงๆถ้าเกิดใครดูไม่ทันก็รับชมพร้อมกันที่ยูทูบ
เออ
GMMTV Official ครับ
พี่สี่คนที่พูดมาเขาก็ฝนนะครับผม
ครับ
อ่ะ insert ครับมามาบอกไม้บอกมือได้ลงวิดีโออ่ะ
ได้ครับ